แชะ ดู เป็ดดูเป็ดกันเถอะ
อันนี้เอาไว้ให้แม่มันกิน
นี่ โอ้โห
เพราะว่าอยากแหงกเยอะเบิ่งซื่อๆก็ได้
อ้าวนี่มา หม่นเขามาอย่างระบัดนี้
จับได้ก็ย่าใส่จับมันเนี่ยมันกินข้าว
โอ้ยเนาะ
ไปจับมันเถอะ นี่เอียบให้แม่มันกิน
มาดูเจ้าตัวนี้กันดีกว่าฮ่า เจ้าตัวเป็ดที่ดุมาก นี่คือเป็ดที่ ดุมากๆนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูว่ามันดุขนาดไหน เราจะทำการยื่นไม้เข้าไป อ้าวหนีไปแล้วตกใจอีนี่แหละ
โอ้ยเอาอีกแล้ว
ตกหมึกมันหลายพวกเนาะตัวเดียวอันนี้มันเป็ดน้อยนะ
แผนดูธรรมชาติทั่วๆไป
วะใครทำอะไรหลังบ้านนี่วะ
แล้วก็กลับมาดู
เฮ้ย
มุมนี้เหมือนเดิม
ผู้ใดทำ
กลับมาส่องดูแก๊งนี้เหมือนเดิม
กับข้าวกินอะไร กินอะไร ทำกับข้าว
เอามาเอา
คลิป
อะไร
ไปให้แม่
ไม่ได้ไปทุ่งนาก็มี
กิน ทำกับข้าวอะไรกิน
ประมาณนี้ ต้องเอาตัวนี้ไปให้ตัวใหญ่ อันนี้เอาไปให้ตัวใหญ่
ระวังมันแหบเลย
กินปูกินปลา
ไม่มีน้ำลูกก็ไปหาแม่
ทำการเทข้าวเรียบร้อย กินซะ ดูนี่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 ทดสอบอีกทีดูนะนี่ถ้าคนเข้าไปก็จะสภาพนี้ นี่ นี่นี่ ดุมาก นี่ มันดุมันดุมันดุ ดุมากเลย นี่ นี่ แล้วก็ให้ข้าวมันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปล่อยให้มันกินเองแล้วกัน มันจ้องจะเล่นคุณอยู่ ไปดีกว่า ดุมาก
ที่บ้านไปดูเป็ด ผัด
อันนั้น
ไปไม่ได้
ก็จะกระจายกินข้าว
เอาก็ขามตัว
ทำไม่ได้
ไม่สักนะอย่าไปเหยียบท่อเพิ่นเด้อครับ
กินตาม อัธยาศัยของแต่ละตัว ที่มีบ่อน้ำ เป็ดตัวเล็กบ่อน้ำใหญ่ นี่ โอเคคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
เป็ดตัวใหญ่ไหมคะ